มาแล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะเป็น Made by Order นะคะ คือลูกค้าต้องการชุดแต่ง F หนึ่งห้าศูนย์ ก็จะมีเอ่อ accessory ต่างๆ เพิ่มมากระจังหน้า
อ๋อกระจังหน้า
นะคะแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวกันชนหน้านะคะ แล้วตัวนี้จะมีไฟด้วย
คือไอชุดเดิมเนี่ย คือเราถอดออกให้ลูกค้าไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถอดออกคืนให้ลูกค้า เราก็จะใส่เป็นตัวกระจังหน้า แล้วก็กันชนหน้าของ F หนึ่งห้าศูนย์ ไปเลย แล้วก็ของ F หนึ่งห้าศูนย์
อ๋อ
มันก็จะประกอบไปด้วยคิ้วล้อด้วยค่ะ ตัวนี้
คิ้วล้อด้วย
ใช่
ข้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนไปละ ก็คือยกออกทั้งแผงไปเลย
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
แล้วมาใส่ชุดใหม่ให้
ใช่
ตัวถังเนี่ยมีอยู่แค่นี้กับแค่นี้
ใช่ค่ะ ใช่
ข้างหน้าเนี่ยยกชุดออกไปเลย
ใช่ค่ะ ยกชุดออกไปเลย เปลี่ยนตรงกระจังหน้าไฟตัดหมอก
เหลือแต่ เหลือแต่เบ้าตัดหมอก
ใช่ ไฟตัดหมอกก็จะเป็นของเดิมจากศูนย์นะคะ
เออ
แล้วก็จะดูว่าทั้งคันเนี่ยมีใส่อะไรเพิ่มบ้างเนาะ
อืม
ก็จะมีตัวสกู๊ปหน้านะคะ ตัวนี้ทรงเตี้ยเป็นสีดำด้าน
อ๋อมันมีมันมีทรงสูงด้วย
ใช่ มีทรงสูง แล้วก็มีอันใหญ่ ๆ หรือว่าจะเรียกกันว่าทรงแรดนะคะ ประมาณนั้น
ผมเคยเห็นนะที่วิ่งตามท้องถนนน่ะมันจะเป็นทรงใหญ่กว่านี้ สูงกว่านี้
อาค่ะ
อันนั้นผมมองว่าไม่สวยนะ ผมว่าใส่แบบตัวเนี้ยที่มันต่ำกว่าเนี่ย อันเนี้ยจะสวยเพราะว่า คือด้วยฝากระโปรงของมิติมันแล้วเนี่ย มันสูงอยู่แล้วนะครับ ยกขอบออกมาเนี่ยค่อนข้างสูงนะฮะแล้วมาใส่ตัวเนี้ยสกู๊ปอะที่มันสูงกว่าอีก มันจะไม่สวย แต่ตัวเนี้ยโอเคนะ
ใช่ แล้วก็ไม่บดบังทัศนวิสัยของลูกค้าเวลาขับขี่ด้วยค่ะ
เออเวลาอยู่ข้างใน
ใช่ค่ะ
มองออกมาใช่ไหมฮะ
อะฮะ
ตัวนี้อันนี้ก็เพิ่มใช่ไหมฮะ
ใช่ อันนี้เรียกว่าครอบไฟหน้านะคะ เลือกเป็นสีดำ เพราะรถลูกค้าเป็นสีเทาดำ ใส่เป็นสีดำมันก็จะได้ตัดกันดูดุดูเท่ขึ้นมา
อ๋อ
ค่ะก็จะมีครอบไฟหน้าแล้วก็ครอบไฟท้ายค่ะ
อันนี้คือ Daylight
ใช่ เป็น Daylight ค่ะ
อ๋อ ไล่มาด้านข้างนะครับ
ด้านข้างก็จะเปลี่ยนแม็ก เปลี่ยนยางนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ แล้วก็เปลี่ยนยางให้ดูดุขึ้นมาหน่อย
ล้อแม็กเดิมยางเดิมคืนไหมครับ หลายคนถาม
เอ่อตัวนี้ turn ค่ะ turn เลย
เทิร์นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ ยางเป็นของ
ยางตัวนี้เป็นของ Hankook ค่ะ
ยางงานคุปแล้วก็ล้อแม็กโอ้ยล้อแม็กเขาดูหนานะ
ใช่ค่ะ ใช่ลูกค้าเลือกเองชอบลายนี้ค่ะ
ล้อแม็ก เออ ล้อแม็กนี่แบบหืมเหมือนยกอันเดิมออกไปอ่ะแล้วเอาแบบ
ใช่
เทพเจ้ามาใส่อ่ะ
<chuckles>
ใหญ่และดูหนา
อันนี้ก็จะดูเท่ๆ
สวยด้วย
ดุๆ นะคะ บางทีคนก็จะเรียกว่าลายดอกไม้นะคะ
ตามชุดไปเลยนะ อ
อันืนี้
ม
แล้วก็ที่ตัวของเดิมอะค่ะ จะเป็นโครเมียมนะคะ คือเป็นสีเงินคล้ายๆแบบนี้ อันนี้ลูกค้าก็ครอบเป็นสีดำ
อ๋อ อันนี้ครอบไปเฉยๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรียกว่าครอบแก้มข้างนะคะ เรียกง่ายๆก็คือครอบแก้มข้าง แล้วก็จะมีครอบกระจกนะคะ ของเดิมเป็นโครเมียม ลูกค้าก็ครอบเป็นสีดำไป
ของเดิมยังอยู่นะครับ
ของเดิมอยู่ครอบทับไปเลยค่ะ
ของเดิมยังอยู่นะ เห็นไหมของเดิมอยู่ข้างในตรงนี้เป็นครอบเฉยๆ
ใช่
ครอบก็ไม่ได้หนามากนะครับพอแบบดูแล้วมันก็เหมือนกับชิ้นเดียวกันนี่แหละ
อ่า ดูเท่ขึ้นมานะคะ
เครื่องเป็นเครื่อง สองพันสอง ออโต้นะครับตัวนี้ หนึ่
สองอัน สองพันสอง ออโต้ แล้วก็แรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ
งร้อยหกสิบแรงม้า
ใช่แล้วค่ะ
สติกเกอร์นี่
สติกเกอร์อันนี้ลูกค้าเลือกลายเองค่ะ ด้วยรถเป็นสีเทาดำก็เลยเลือกลายสติกเกอร์เป็นสีนี้ไม่เยอะมาก แล้วก็ออกเป็นสีเทาอ่อนนะคะ มันจะได้ดูตัดกับสีรถค่ะ
อืมแท่นเหยียบนี่อันเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ บันไดข้างอันเดิมค่ะ
นะเพิ่มกันศาสตร์มา
แล้วก็จะมี มีกันสาดเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีถ้วยรองนะคะ กันรอย แล้วก็ที่จับครอบจับเพราะว่าที่จับเดิมจะเป็นโครเมียมค่ะ
อ๋อ
ลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นสีดำค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่นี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 ่ให้ดูให้ตากล้องดูนะครับข้างในเนี่ยก็ยังจะเห็นอยู่นะว่าเป็นโครเมียมนะแต่ว่าข้างบนเนี่ยเขาครอบมาก็เป็นดำด้านแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นดำด้าน
ใช่แล้ว ถ้าเกิดแบบ เอ้ย ไปไปมาๆอยากไม่ชอบอยากเปลี่ยนก็กลับมาเป็นโครเมียมเหมือนเดิมได้ค่ะ
ถอดออกได้เลย
อ่า ถอดออกได้ค่ะ
ขัดสีฉวีวรรณกาวออกหน่อย
ใช่ มันก็ออกมาสวยเหมือนเดิม
แล้วก็โอ้ย roll bar หนานะ
อ่า roll bar ตัวนี้ลูกค้าออเดอร์เป็นของ Hamer นะคะ เลือกเป็น Hamer ก็จะเป็นแบบดุดุเต็มแบบนี้ไปเลย
อืม หลายคนถามนะครับถ้าเวลาใส่ roll bar เนี่ยมันต้องเจาะตัวรถนะคุณต้องคิดก่อนนะครับว่าถ้าใส่
ค่ะ
roll bar ไปแล้วเนี่ยอ่าโอเคไหมกับการเจาะตัวรถอย่างอย่างเซลล์เนี่ยเขาจะแจ้งอยู่ละ
ใช่ค่ะ
เขาจะแจ้งลูกค้าแล้วเฮ้ยต้องเจาะนะพี่นะครับถ้าไม่เจาะก็จะใส่เป็นตัวอื่นไปนะครับแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ถ้าใส่แบบเนี้ยคือมิติรถอ่ะมันจะดูใหญ่และหนาขึ้นกว่าเดิมนะครับ
แล้วก็มันตอบโจทย์สำหรับการใช้งานด้วยใช้มัดอะไรได้นะคะ
เออ
เพราะว่าตัวนี้ก็จะเจาะไปที่ liner แล้วก็ที่ตัวตัวถังรถด้วยค่ะ
หนานะเพราะว่าคือเรื่องประโยชน์ใช้สอยเนี่ยคุณต้องคำนึงละเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าหลายคนจะไปใส่ roll bar ที่มันเป็น roll bar แต่งอ่ะที่มันเป็นแบบมี
ใช่ คล้ายๆของ
มี
Wildtrak ใช่ไหมที่ติดเฉยๆ
เออใช่ใช่ใช่
อันนั้นอาจจะมัดอะไรไม่ได้แต่อาจจะได้สวยงาม แต่อันนี้จะได้ด้วยความสวยงามด้วยดุดัน
ใช่
แล้วก็ได้ในส่วนของตอบโจทย์การใช้งานค่ะ
อ่ามันก็ประโยชน์ก็มีสวยงามก็มา
อ่าใช่ อ่า แข็งแรงด้วยนะคะ เปลี่ยนกันชนท้ายเป็นกันชนท้ายเหล็กค่ะ ก็จะดูแข็งแรงดูดุดันขึ้นมา นอกจากนั้นประโยชน์การใช้งานของเขาก็มีนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ลากจูงได้ ปกติรถฟอร์ดเขาลากจูงได้ประมาณ สาม ตันอยู่แล้วค่ะ
สามตันนะ
ใช่ค่ะสำหรับการลากจูง
สามตันนี่คือสามพันกิโลนะ
ใช่ค่ะ
หนานะผมชอบไอห่วงตัวนี้มันเปลี่ยนสีได้ด้วยใช่ไหม
เปลี่ยนสีได้ค่ะ ลูกค้าเลือกสีได้ แต่อันนี้ก็คือเป็นสีแดง
สีแดง
อ่า สีแดงก็ดูเท่ดี
หนาเลยนะหนาเลยนะ โอ้ย ยึดมาถึงด้านล่างด้านใต้นั่นเลย แข็งโป๊กเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวกันชนเดิมเขาจะมีเซ็นเซอร์ ก็จะย้ายเซ็นเซอร์มาติดตรงนี้ให้นะคะ
อ๋อ
อืม กันชนเดิมก็คืนให้ลูกค้าค่ะ
คืนให้หมด
ใช่ค่ะ
มันจะมีไฟส่องป้ายทะเบียนด้วยนะครับส่องมาอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ลูกค้าติดเพิ่มนะคะ อันนี้เรียกว่าครอบมือจับนะคะ ครอบฝาท้ายปลายดาบ ปลายดาบก็จะเป็นอย่างนี้ จะมีทั้งหมด ห้าชิ้นนะคะ
อ๋อ ของเดิมไม่มีเนาะ
ใช่ ของเดิมไม่มี ของเดิมจะมีแค่กริปตรงนี้ค่ะ เป็นสีโครเมียมค่ะ
สีโครเมียม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะกันรอยเวลาเราเปิดปิดนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วยค่ะ
ตัวหนังสือเนี่ยเป็นสีแดงนะครับ All New Ranger นะ
ใช่ค่ะ อ่า เป็น Ranger นะคะ
นี่ Ford โชว์มากเลยในเรื่องของโลโก้เขาเนี่ย มีทุกที่จริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งที่เป็นอ
ใช่ค่ะ
c เซสซอรี่จากข้างนอก จากข้างใน ทุกอย่างเขาติดโลโก้ Ranger หมดเลยนะ เหมือนกับเขาภูมิใจนะ
ค่ะ ภูมิใจในความเป็น
จริงๆแล้ว
Ranger ของเรานะคะ
เออ
เกิดมาแกร่ง
ก็ ใช่ไหม ที่เห็นข้างในเนี่ยคือให้ลูกค้านะ เนี่ย
อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวกระจังหน้านะคะ แล้วก็จะเป็นตัวกันชนท้ายค่ะ
ถอดคืนให้ลูกค้าหมด
จะมีแค่อย่างเดียวแค่ turn ก็คือตัวแม็กตัวยาง แต่ถ้าลูกค้าไม่อยาก turn อยากเก็บของเดิมไว้ก็ได้ค่ะ
อื
อ่า
ม ก็ถ้า turn ก็ไม่ต้องควักอะไรละ
ใช่ ไม่ต้องควักเพิ่ม แต่ถ้าไม่ turn ก็อาจจะควักเพิ่มนิดนึง ประมาณนี้ค่ะ
ก็จะมีครอบครอบไฟท้ายนะครับครอบไฟท้ายนะ
ใช่ครอบไฟท้าย ก็จะมีคำว่า Ranger เหมือนกันตรงด้านข้างค่ะ
อืม
นี้
คันนี้หลายคนยังไม่รู้ออปชัน ถ้า เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยมันจะมีในเรื่องของระบบหน้าจอด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ หน้าจอตอนนี้ตัวใหม่ก็จะเป็นหน้าจอ แปด นิ้วนะคะ แล้วก็จะมีซิงค์ใหม่เพิ่มเข้ามาค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในว่า ถ้าจะเอาตัวเนี้ยไปแต่งนะครับ จริงๆมันเอาหลายตัวเนี่ยไปแต่งได้นะ เอ็กซ์ แอล ที ก็ได้ เอ็กซ์ แอล เอส ได้ไหมครับ
เอ็กซ์ แอล เอส ก็ได้ค่ะ
ก็ได้
เอ็กซ์แอล
อ่ะ
Plus อะไรเงี้ยได้หมดเลย
ได้หมดเลย ก็คือแต่งแบบชุดแบบนี้ยาวแบบนี้ได้
ค่ะ ใช่
เดี๋ยวเราไปดูข้างในว่าตัว เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยมันมีอะไรบ้าง รู้ไหมอ่ะ ตอนนี้เข้ามาอยู่ด้านในละ
ใช่แล้วค่ะ
รู้นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ได้มารีวิวข้างในไง
อือฮึ
เพราะรีวิวแต่ชุดแต่ง อันนี้ตัวหน้าจอหน้าจอเล่นอะไรได้บ้างฮะ
เครื่องเสียงนะคะ หรือว่าตัวเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ แล้วก็จะมีแอปการตั้งค่าต่างๆ อันนี้ลูกค้าก็สามารถกดเข้าได้เลย เพราะมันสามารถซิงก์กับมือถือเราได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีระบบช่วยเหลือฉุกเฉิน
อ๋อ ผมเห็นสัญลักษณ์มี Wi-Fi ด้วยใช่ไหม
อือฮึ ตัวนี้ก็สามารถต่อ Wi-Fi ได้นะคะ เชื่อมต่อ Wi-Fi กับที่บ้านเราได้ เวลาที่ซิงค์มันมีการอัปเดตนะคะ เราก็สามารถ เอ่อ เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้าน แล้วก็อัปเดตตัวข้อมูลของตัวรถนี้ได้เลยค่ะ
อืม ก็เรียกได้ว่าหน้าจอปัจจุบันเนี่ยมันเล่นได้หมดนะ
ใช่ค่ะ
หลายคน เอ้ย แต่สกรีนก็ลื่นนะ ลื่นลื่นเหมือนเหมือนโทรศัพท์เลย
อา ลื่นค่ะ ใช่
เล่นได้หมด Apple CarPlay เล่นได้เนาะ
เล่นได้ค่ะ
ระบบก็เชื่อมต่ออุปกรณ์บลูทูธอะไรพวกนี้
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาให้มาครบหมดละ ปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นพอร์ต
ค่ะแล้วก็มีตัวนี
ยูเอสบี
้
สอง จุด
ค่ะ
นะครับ ผมอะไรเป็นมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังมาเรียบร้อย
ใช่แล้วค่ะ
รับสายวางสายนะครับ แล้วก็ปุ่ม home ปุ่มสั่งการด้วยเสียงนะฮะ Siri ก็มีรองรับเบาะเขาพื้นที่เขาเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับ
ใช่
เพราะว่าอย่างผมเนี่ยผมไม่ได้อ้วนมากนะ แต่ว่าถ้าคนอ้วนนั่งเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอ้พอสมควรเบาะข้างหลังที่นั่งนะ ผมเคยลองไปนั่งแล้ว คือข้างหลังเนี่ย วัสดุของตัวฟองน้ำมันค่อนข้างแน่นแล้วก็หนา มันไม่ยวบ
ใช่ ค่ะ
ถ้ายวบเกินไปเนี่ยผมไม่ชอบ เพราะว่าถ้ามันนั่งไปนานๆแล้วมันมีอาการทางเรื่องของปวด
ปวดหลัง
สรีระปวดหลัง อืม ระบบเกียร์นะครับ ก็จะมีเป็นแบบ Sportronic นะครับ
ค่ะ
พี ไอ เอ็น ดี แล้วก็บวกกับลบนะฮะเล่นได้นะ
ใช่ แล้วก็เล่นได้ shift เกียร์ได้ค่ะ ขับขี่ง่าย สาวๆก็ขับได้ค่ะ
อ่า
สำหรับวันนี้เพจฝ้ายฟอร์ดเชียงใหม่ต้องขอขอบคุณพี่อาทิตย์ด้วยนะคะจาก My Car Channel ที่มาช่วยนะคะรีวิวตัวชุดแต่ง
ครับผม
F หนึ่งห้าศูนย์ ของเรานะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับฝ้ายฟอร์ดเชียงใหม่ แล้วก็ My Car Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนทำผลงานดีๆต่อไปด้วยนะคะ